สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคย กับในเกม โค้ดเกียร์การปฏิวัติของลูรุช Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงอีเวนท์ที่จะมาในวันที่ 3 เมษายนนะฮะ หลังเซิร์ฟเปิดตอนบ่าย3นะฮะ เซิร์ฟเวอร์มันน่าจะปิดตอนบ่ายโมงของเวลาไทยนะ เพราะงั้นเนี่ยใครที่ยังติดอะไรอยู่ก็ รีบเคลียร์ก่อนบ่ายโมงนะฮะ โอเค เราจะมาพูดถึงว่าอีเวนท์ที่จะมาถึงมีอะไรบ้าง อีเวนต์แรกนะ ก็จะเป็นอีเวนต์ของ การจะลองยุทธการปราบปรามครั้งที่ 6 นะฮะ ซึ่งปกติอีเวนต์เนี่ยมันจะมีตู้กาชาแถมมาด้วยนะ แต่ครั้งนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันควบกับไอ้วันแห่งโกหกด้วย ก็เลยให้ทุกคนสามารถใช้ Golden Rush ชาวคนนี้ในการช่วยผ่านด่านได้ เป็นตัวละครตัวแจก limited ที่ ดีมากๆ ผมพูดตรงๆ มันถึงมันจะดูกาวนะ แต่มันดีมากๆ เท่าที่ผมลองใช้ มันเป็นตัวที่ทำให้ คนที่มีปัญหาเรื่อง global code ไม่พอตอนช่วงต้นเกมอ่ะ มันเป็นตัวที่ดีมากเว้ย ถ้าเกิดคุณมี combo ครบนะ อย่างเช่น ใน skill ที่ผมเคยทำคลิปไว้อ่ะ มันบอกว่า ตัวมันเนี่ยสามารถแจก global code ตอนเริ่มต้นด่านให้ 20 แต้ม แล้วกรณีที่เรามี Sutherland Golden นะฮะ Sutherland ตัวที่มันเป็น ที่แจก Golden Week อ่ะ ถ้ามีก็สามารถ ไปไอ้นี่ได้ ไปเล่นกับองค์จักรพรรดิชาวได้ ถึงแม้มันจะไม่ได้ skill level up นะ แต่ว่ามันจะได้ skill เพิ่มเติมว่าแจก global code อีก 20 แต้มนะฮะ ตอนเริ่มต้นด่าน มันก็เลยทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องแต้มน้อยในช่วงต้นเกมอะ เล่นง่ายขึ้นเยอะนะ ซึ่งเอาง่ายๆคือผมคงจะเอาองค์จักรพรรดิชาวไปลุยทุกด่านอะแล้วก็ให้ใครควบคู่ไปด้วยหนึ่งคนขับหุ่นเทพๆก็น่าจะผ่านด่านได้ ในช่วงต้นเกมนะ ช่วงอีเวนต์ยุทธการประมาณ 10 ด่านแรก 10 ด่านให้หลังเนี่ยอาจจะต้องเริ่มใช้สมองใช้ทีมที่มีให้มากขึ้น เพราะว่าอีเวนต์นี้เนี่ยมันเป็นอีเวนต์ที่ต้องใช้นักบินเข้าสู้อะจำนวนนักบินเข้าสู้เลย เพราะว่า ยิ่งเป็นคนที่เล่นนานอ่ะ คุณจะได้เปรียบ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เพิ่งมาเล่นเนี่ย อาจจะเสียเปรียบนิดนึงเรื่องจำนวนนักบินที่คุณมีใน AD เพราะว่า มันมีทั้งหมด 20 ด่าน เพราะงั้นเนี่ย ผมเลยแนะนำว่าให้เล่นเท่าที่ไหวครับ เพราะว่าของรางวัลในอีเวนต์เนี้ยส่วนมากจะเป็นจี้ 4 ดาวนะ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับไอ้ที่เป็น ธงสามารถเอาธงไปแลกของได้นะครับ แล้วก็จะมีอีเวนต์ rerun เป็นอีเวนต์ของแมรี่เบลนะฮะแมรี่เบลแล้วก็ยูฟีแวนนะครับซึ่ง2ตัวเนี้ยเป็น4ดาวคู่นะฮะ4ดาวทั้งคู่เลยแล้วผมมีทั้ง2คนด้วยใน ID คือ ถ้าเกิดใครเคยดูคลิปเก่าของผมเนี่ยจะรู้ว่าผมโชคดีได้ทั้งคู่ ใน10 roll แรก ตอนนั้นยังอึ้งไม่หายเพราะว่าตอนนั้นผมสุ่มรอบดึกมากๆเว้ย คือเพิ่งแปลเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็สุ่มกาชาแม่งเลยนั่นแหละ แต่นั่นแหละครับเดี๋ยวเรามา พูดถึงว่า ไอเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง ก่อนที่มันจะปรับ โอเคไหม จะได้มีbefore กับ after อะไรแบบเนี้ยมาเดี๋ยวเรามาดูกันนี่คือทีมที่ผมจะทดลองนะฮะเพราะว่า ทั้ง3คนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีเวนท์ที่ใกล้มาถึงแล้วแหละ ก็คือถ้าเกิดใครจะเล่น combo ขององค์จักรพรรดิชาวอ่ะคือจำเป็นต้องขับหุ่น ตัวของเซตเทอร์แลนด์โกลเด้นนะครับแต่ถ้าถามว่าจำเป็นต้องให้องค์จักรพรรดิชาว โกลเด้นรัชชาวขับไหม อันนี้เขาแค่เขียนว่าอยู่ในทีมนะก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นก็ได้ แต่จะให้คนอื่นตัวเก่งๆไปขับหุ่นแซกทองที่ไม่มีถ้าไม่ตายเลยผมก็รู้สึกว่ามันจะดูไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ ก็เลยให้องค์จักรพรรดิชาวขับนั่นแหละดีแหละ ต่อมาตัวเมลิเบลเดี๋ยวผมอธิบายก่อนตัวเนี้ย ตัวต้น ตัวช่วงแรกๆของเกมเลยที่เป็นตัวที่เรียกว่า broken เป็นตัวนักบินที่ broken มากๆเพราะว่า skill ของนางอ่ะ คือด้วยความที่ skill หนึ่งนะ skill หนึ่งอ่ะคือนางสามารถเร่งให้ คนที่อยู่กองทัพบริเตเนียเร็วขึ้นได้ เป็นตัว bug เร่งความเร็ว 1.7 เท่านะ แล้วก็สามารถที่จะ จัดการศัตรูได้ที่อยู่ในระยะด้วยพลังโจมตีคูณ 6 เท่าก็คือเป็นตัวที่ล้าง map นั่นแหละสามารถล้าง map ตามระยะโจมตีได้ที่เป็นโจมตีปกตินะ ซึ่งถามว่า 6 เท่าเนี่ยมันแรงไหมผมมองว่ามันก็แรงนะแต่แค่ว่าณแพทปัจจุบันเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องใช้ประมาณ8เท่าหรือ9เท่าอะกำลังดี ถ้าเกิดเขาจะปรับเนี่ย ให้ปรับมี damage ตายตัวก็ได้ อันนั้นก็ยังพอรับได้อยู่ หรือว่าให้ปรับเรื่องเร่งความเร็วทั้ง map เลยก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนในบริเตเนียนะเอาเป็น บริเตเนียกองใหญ่เลยกองกำลังบริเตเนียอะไรอย่างเงี้ยกำลังดีนะครับ ส่วน skill 2เนี่ย เป็น skill highlight หลักของตัวนี้เลย ก็คือตัวนางอ่ะสามารถ ชาร์จเกจ skill Nightmare Flame ได้ ตอนที่กำจัดศัตรูได้1เครื่อง ทุกๆ 1 เครื่องจะได้ 30 เกจนั่นเอง แล้วก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มเติมอีก 35% เป็นระยะเวลา 17.5 วินาทีนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่านางได้ขับเอไฮยานะ นางจะเก่งมากๆ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเอไฮยาก็ได้ เอาเป็นหุ่นที่ระยะโกงๆก็ได้เหมือนกัน อย่างเช่นสมัยก่อนก็ให้ขับกาเวนน่ะ เรียกได้ว่าล้างแม็กอย่างเมามันน่ะ หรือให้ขับตัวของไอ ชิงคิโร่ก็ได้ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย ผมจะให้ขับเกโคเอซุย เพราะว่ามันระยะกว้างกว่าไง ก็น่าจะ เอามาเล่นได้สนุกเพลินๆอยู่ โอเค ตัวนี้มี status พลังโจมตี 948 ผมมองว่าค่อนข้างน้อยแหละ ในแผนปัจจุบัน อาจจะต้องพัน up นิดนึง ในฐานะตัว limit นะ ถ้าเป็นตัวปกติเนี่ยถือว่าสูง แต่ว่าในฐานะตัว limit เนี่ยต้องเกินพันแหละ อาจจะต้องมีเลือดเยอะหน่อย เพราะว่าตัวนางอ่ะเป็น king มันก็เลยอาจจะเลือดน้อยตาม status ของ king เนาะ แต่อยากให้นางเลือดเยอะกว่านี้ เพราะว่าตอนเนี้ยตัวนางคือ king สายบู๊ไม่ใช่ king สาย sup ถ้าจะปรับเนี่ยอาจจะปรับในเชิงที่ว่าอาจจะมี skill แช่ด้วยก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวนึง ก็คือตัวของยูฟิเมียแว่นยูฟิเมียแว่นเนี่ย เป็นยูฟิเมียที่ปลอมตัว เพื่อไปเรียนโรงเรียนโปรตุเกส มันก็เลยมีขนมเค้กอย่างที่เห็น แต่เอาเป็นว่าเราไปดู skill กันดีกว่ามา skill ของ ยูฟิเมียแว่นเนี่ยก็คือ ลงมามีผลทันทีเนาะทุกๆ 20 วินาที ในระยะเวลา 15 วิ แต่ถ้าเกิดเลเวลเต็มก็ 20 วิแหละ ทำการปลด stealth ที่อยู่ในระยะโจมตีปกติ ก็คือศัตรูที่อยู่ในสถานะหมอกดำที่เข้าสู่ระยะของยูเฟเมียนะ ก็จะโดนปลดทันที ซึ่งถามว่า skill แรกอยากให้ปรับอะไร ผมอยากให้ปรับ เรื่องว่าต้องมีอะไรมากกว่าปลดหมอกดำหรือถ้าจะปลดหมอกดำอ่ะ ปลดแบบทั้ง map ได้ไหม แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมว่าอาจจะทำให้เดินช้าลงโดนตีแรงขึ้นว่ากันไป เพราะส่วนใหญ่แล้วไอ้พวก skill จำพวกเนี้ยมันก็จะมาส่งนี้ แล้วด้วยความที่ยูเฟเมียแว่นเนี่ยเป็น special type เนาะ ก็สามารถเพิ่มเติม skill เครื่องไม้เครื่องมือก็ได้เหมือนกัน แต่เรามาดูกันที่ว่าเขาจะเพิ่มเติมอะไรนะในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็จะมี skill ที่2ที่ทุกๆครั้งที่โจมตี5ครั้งนะโจมตีได้ทุกๆ5ครั้ง ก็จะทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะ ทั้งหมด stun 4วินาที ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่า การโจมตี5ครั้งอ่ะมันเป็นไปได้ยาก คือมันต้องโจมตีเร็วมากแล้วก็โจมตีกว้างไกลมากๆณเวลานั้นอ่ะมันทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดให้ขับหุ่นเทพๆอย่างแพทปัจจุบันตอนนี้นะ ก็อาจจะทำได้ก็ได้ถ้าให้ขับเก็กโคเอซุยอ่ะก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าให้ปรับจริงๆอ่ะผมอยากให้ปรับ เปลี่ยนจาก5เนี่ยเป็น3แทนได้ไหม หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นทุกๆครั้งก็ได้ แต่ถ้าเกิดมันโกงไป ขอ3พอ ทุกๆครั้งที่ยิงได้ครบ3ครั้งอ่ะกำลังดีแต่การกลายเป็นว่าทุกๆครั้งที่ โจมตี5ครั้งอ่ะมันดูเป็นไปไม่ได้เลยหรือจะทำแบบไอตัวหุ่น บัตทาราลันดู ก็ได้ที่โจมตี1ครั้งแล้วมันสตันต่อเนื่องอ่ะไออย่างนั้นน่ะมันยังทำได้ใช่ไหมเพราะงั้นไอตัวเนี้ยมันควรจะทำได้เว้ยโจมตีทุก1ครั้งแล้วสตันอ่ะมันยังโอเคหน่อยอ่ะ ไม่งั้นมันก็ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะในความรู้สึกอ่ะนะ โอเคก็ถือว่าอ่านให้ฟังเดี๋ยวเรามาเทสให้ดูดีกว่ามา
懺悔なさい、テロリストども。さあ、来なさい。もっとやれるはず。他にもテロリストが。ここは慎重に。私にできることを。もっとやれるはずです。もっとやれるはずです。
ตัวของแมรี่เบลอ่ะมันจะมีข้อดีเรื่องเกี่ยวกับเก็บเกจ ถ้าเราไม่นับเรื่อง buff เร่งความเร็วนะเพราะว่าตัวนางไม่ได้อยู่แล้ว เพราะตัวนางไม่ได้อยู่ในกองทัพบริเตนเนียนางอยู่ในราชวงศ์ แต่ประเด็นน่ะมันอยู่ที่ข้อดีของนางคือการ stack พลังโจมตีแล้วก็
もっとやれるはずです。
การ stack ไม่เรียกว่า stack ได้ไหมวะเรียกว่าเก็บเกจ skill ในแม่เฟรมนะครับ ที่ตัวหนึ่งอ่ะ เมื่อกำจัดได้1ตัวจะได้30เกจพูดง่ายๆคือเราจะสามารถใช้ทำให้ตายได้เรื่อยๆทุกครั้งที่กำจัดได้4ตัว แล้วในการกำจัดในที่เนี้ย
もっとやれるはずです。
ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติหรือ การใช้ skill ในแม่เฟรมมันนับหมด
私にできることを。もっとやれるはずです。
เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเรากำจัดได้4เครื่องพร้อมๆกันนะ
他にもテロリストが。
ก็จะวนลูปได้เรื่อยๆ
もっと断固殲滅。
เดี๋ยวผม น่าจะได้4เครื่อง เนี่ยแล้วก็จะได้เกรดอีกรอบนึงเห็นไหม
もっとやれるはずです。もっとやれるはずです。
ผมจะกำจัดที่มันเกะกะก่อนแล้วกัน
ここは慎重に。そうですね。
ไม่ถึงไม่เป็นไร
こ
ส่วนตัวยูเฟเมียเนี่ยอย่างที่เห็นคือตัวนางอ่ะ มันจะมีข้อดีเรื่องปลด stealth ซึ่งณแผนปัจจุบันการปลด stealth ในระยะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ถ้าไม่ได้มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอย่างเช่นลดความเร็วในการเดิน ทำให้ศัตรูโดนตีแรงขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะได้อะไรเอฟเฟกต์ที่มากกว่าปลด stealth ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นปลด stealth ทั้ง map อ่ะอันนั้นพอรับได้ แต่ว่า พอเป็นเรื่องของ เอฟเฟกต์เพิ่มเติมอ่ะผมยังคิดไม่ออกนะว่าเขาจะทำยังไง แต่ถ้าเกิดให้เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มเติมอ่ะอันนั้นก็พอรับได้อยู่ ส่วน skill 2เนี่ยคือไอ้ที่อย่างที่ผมบอกว่าเปลี่ยนจากโจมตี5ครั้งอ่ะเป็นโจมตีครั้งเดียวได้ไหม หรือโจมตีทุก2ครั้งก็ยังได้ เพราะว่า ตัวบัตลาดันดูอ่ะโจมตี1ครั้งมันติด stun เลย ก็เลยคิดว่า2ครั้งก็ไม่ได้ดูแย่ไป พูดถึงก็มาเลย
誰でもっとやれるはずです。大変。もっとやれるはずです。確認してください。他にもテロもっとやれるはずです。大変。降伏なさい。
4เครื่องอ่ะแล้วก็วนลูปทำไมตายได้อีก
もっとやれるはずです。さすがです。断固殲滅。テロリストは潰します。
เมื่อกี้กดไม่ตายไม่ได้ผมไม่ได้ทำลายสีเครื่องวะ น่าจะไม่ทำลายถ้าถามว่าตัวเกโคเอซุยใช้เวลาชาร์จเกจกี่วินาทีเท่าที่ดูในแอปมีเดียเขาบอกว่าประมาณ10วินาที10วินาทีโดยประมาณ เนี่ยพอเรากำจัดได้1ตัวก็ได้แค่30เกจเพราะงั้นเนี่ยพยายามกำจัดให้พร้อมกัน4ตัวนะครับ
もっとやれるはずです。断固殲滅。
โอเคประมาณนี้
もっとやれるはずです。
อย่างที่บอกไปมันไม่ได้เป็นตัวที่แย่นะครับแต่แค่ถ้าเทียบกับนับแผนปัจจุบันอ่ะมันมีหลายตัวที่ดีกว่า <laughs> ผมเล่นไม่ค่อยได้ใช้ บวกกับตัวแมรี่เบลมันอยู่ได้แค่3กลุ่มเองก็คือกลุ่ม
必ずその根を止め
ราชวงศ์บริเตเนียกลุ่มอีเวนต์แล้วก็กลุ่มกินด้าไนท์หรือว่าภาคีสวีกินด้านะครับ อย่างที่เห็นส่วนตัวยูฟี่แวนเนี่ยอย่างที่บอกต้องรอดูอีกทีนะว่าในวันที่3 เมษายนเนี่ยมันจะมีการปรับ skill ยังไงให้ว้าว ที่ผ่านมาการปรับ skill มันก็ว้าวหมดนะมันก็ไม่ได้แย่มาก มันไม่ได้แย่ถึงขนาดที่ว่าเสียดายเพชรที่สุ่มว่ะอะไรแบบนี้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ ก็ถือว่ามันปรับดีขึ้นตามหน้าแผนปัจจุบัน ก็ยังหวังแหละว่า2ตัวเนี้ยน่าจะเก่งขึ้นบ้าง